เราสวดมนต์อาราธนาศีลห้าก่อนนอนทุกคืนเนี่ยมันเหมือนกับจิตข้างในเราได้รับธรรมได้รับบุญ มันก็เหมือนสวยจากภายในสู่ภายนอก
ออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็ ทำสมาธิ
ช่วงนี้เราหน้าตึงหน้าแข็งนิดนึงอะไรอย่างนี้
น่าดูเป็นโคเรียไปนิดนึง
อ๋อ ก็ปกตินะครับ เราออกกำลังกายถ้าช่วงนี้ใครที่ติดตามใน Instagram เราจะมีวิ่งบ่อยๆ
ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบัง แล้วก็ไม่ตั้งใจจะโกหก หรือว่าพูดบิดเบือนอะไรอะค่ะ แต่มันมีมูลจริงๆสำหรับเรื่องการออกกำลังกาย คือตัวกรีนออกกำลังกายจริงๆ และกินเวย์ประกอบด้วย ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ตัวกรีนอาจจะดูแบบดูมีอะไรมากขึ้น
แต่จะได้มาด้วยวิธีไหน ทางใครก็ทางมัน แต่หากอยากได้ความปังแบบไม่ต้องตั้งคำถาม ว่าสวยนี้หนูได้แต่ใดมา ขอให้ดูตัวอย่างที่ปันปันสุทัศตา ตรงๆ ชัดเจน ทำเอง เจ็บเอง ขอร้องอย่าด่าเยอะ
แค่ตรงปลายนี้ตรงนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยค่ะ อย่าด่าหนูเยอะเลยค่ะ ก็ทำมาแล้วเนาะแก้ไม่ได้แล้วเนาะเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ